หลงอี้โย เสาหลักของตระกูลหลง บุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่อุทิศตนให้กับประเทศของเขา ทุกคนครับคุณหลง ท่านผู้เฒ่าเขาอาจจะไม่สามารถผ่านคืนนี้ไปได้นะครับ อายุ 98 เวลาที่เขาเหลือ มีแค่ 13 นาที 19 วิ แกเป็นใครเข้ามาได้ยังไง เร่งความเร็ว 100 เท่า เกิดอะไรขึ้น พลังนี่มันอะไรกัน แกเป็นใครกันแน่ ไอ้ยา ดูเหมือนว่าฉันจะทำให้คนตกใจสินะ ไม่ต้องห่วง ฉันแค่หยุดเวลาพวกนั้นไว้เอง หยุดกะ แกต้องการอะ เขาไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พริบตาเดียวเขา คุณหลง ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ นามสกุลของผมคือลู่ คุณสามารถเรียกผมว่าคุณลู่ได้ครับ ผมคือพนักงานขายที่เร่ร่อนไปทั่วโลกมนุษย์ ผมขายสินค้าชิ้นเดียวเท่านั้น และนั่นคือ เวลาครับ 10 วันก่อน ในเมืองหลวงคนธรรมดาไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เราก็แค่มดตัวเล็กๆที่ติดอยู่ในเมืองของยักษ์ ตัวเราเมื่อก่อนตอนที่ไล่ตามความฝัน ไม่มีอะไรต้องเสียกับการอยู่ในย่านการค้าระหว่างประเทศ เรามีแผนมากมายที่จะต้องเติมเต็ม น่าเสียดายที่เราไม่ใช่ตัวละครหลักของโลกใบนี้ สังคมนี่มันโหดร้าย คุณจะไม่มีทางสำเร็จมันได้ถ้ามีแค่ความพยายาม เราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้น สายแล้วสายแล้ว ขอโทษครับ นี่คุณชนผมนะ หืม นั่นมันอะไรเนี่ย ชื่อฟางชางฮง อายุ 36 ปี เวลาที่เหลือ 3 วิ เวลาที่เหลือ 2 วินาที 1 วินาที ไปต่างโลกก่อนนะครับ เฮ้ย มันไปต่างโลกแล้วโว้ย มีใครก็ไม่รู้วิ่งผ่านสัญญาณไฟแล้วโดนรถชน เรียกรถพยาบาลเร็ว รถพยาบาล เรียกรถพยาบาลเร็ว ชื่อชีไปจุน อายุ 26 ปี เวลาที่เหลือ 9 ปี 15 วัน 3 ชั่วโมง 47 นาที 29 วิ ชื่อชางเซียวเทียน อายุ 42 ปี เวลาที่เหลือ 31 ปี 78 วัน 12 ชั่วโมง 56 นาที 32 วิ เราสามารถมองเห็นเวลาที่เหลือของคนอื่นได้ เกิดอะไรขึ้น นี่เราหลอนไปแล้วเหรอ มันออกมาจากร่างกายเราเหรอ นาฬิกาพก หยดน้ำฝนมันกำลังหยุดนิ่ง นี่เราหยุดเวลาอย่างนั้นเหรอ ชื่อชางเซียวเชียน อายุ 42 ปี เวลาที่เหลือ 31 ปี 78 วัน 12 ชั่วโมง 56 นาที 10 วินาที ชื่อชางเซียวเชียน อายุ 42 ปี เวลาที่เหลือ 31 ปี 78 วัน 12 ชั่วโมง 40 นาที 29 วิ เวลาของเขามันกำลังสั้นลง ชื่อชีไปจิ้น อายุ 26 ปี เวลาที่เหลือ 9 ปี 15 วัน 3 ชั่วโมง 12 นาที ชื่อชีไปจิ้น อายุ 26 เวลาที่เหลือ 9 ปี 15 วัน 3 ชั่วโมง 40 นาที ดูเหมือนว่าเราจะได้พลังที่สุดยอดมาเลยนะ เวลาอยู่ในการควบคุมของเราแล้ว นี่คือโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรา โอกาสสำหรับการแหกกรงนี่ออกมา เราสามารถควบคุมเวลาได้ เรายังสามารถควบคุมเวลาของคนอื่นได้อีก มีสักกี่คนในเมืองนี้ที่ดิ้นรนอย่างไม่รู้จบ เพื่อแค่มีชื่อเสียงเพียงน้อยนิด แต่พื้นฐานทุกอย่างคือเวลา เวลานั้นเสมอภาคกันมันผ่านไปเหมือนกันทุกคน แต่คุณค่าที่แต่ละคนสร้างขึ้นด้วยเวลาให้เท่าเทียมกันนั้นมันต่างกัน เราจะเป็นพ่อค้าที่แลกเปลี่ยนเวลา รวบรวมเวลาของทุกคนเข้ามาในกำมือของเรา ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จะเป็นของฉัน